สวัสดีค่ะชลัคนาราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายสองดวงค่ะ ระยะเวลาในการให้ผลก็อย่างภาพที่คุณเห็นอยู่นี้เลย ดาวศุกร์นะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ยี่สิบหก เมษายน ถ้าการตีความออกมาในทิศทางที่ดี นั่นหมายถึงเป็นช่วงที่คุณจะต้องรีบตักตวงค่ะ และดาวอาทิตย์นะคะจะมีผลตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ มีผลไปถึง สิบสี่ พฤษภาคม ซึ่งดาวนะคะได้มาตรฐานหรือว่ามีคุณภาพที่เป็นมหาอุดด้วยกันทั้งคู่ ความหมายคือมีความแข็งแกร่งค่ะ การส่งผลนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดีหรือเสีย ค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดเจน หลังจากนั้นนะคะก็มาดูต่อว่าภพเรือนที่เกี่ยวกับดาวสองดวงนี้ส่งผลไปในทิศทางไหน เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ดาวศุกร์ของคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับภพปุตตะค่ะ มีเกณฑ์ของการที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆกัน ดาวอาทิตย์นะคะเข้าไปอยู่ในภพอริ มีความท้าทายที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานรอคุณอยู่ สำหรับเรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนก็มีส่วนสำคัญค่ะ และสุดท้ายนะคะ ดาวที่กุมร่วมกันอยู่นั้น เป็นดาวคู่มิตรหรือว่าคู่ศัตรู ทุกอย่างนะคะมีผลหมดกับการตีความ เพราะว่าชีวิตของคนเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวดวงใดเพียงดวงเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการขยับย้ายบ้างไม่ขยับย้ายบ้างก็ตามนะคะ แต่ว่าเขาส่งกำลังถึงกันหมด เรามาดูภาพรวมของภพปุตตะกันก่อนเลยค่ะ ภพเรือนนี้นะคะ เป็นภพเรือนของการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล คิดแล้วก็เหมือนอยากที่จะลงมือทำเลยค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะขาดความรอบคอบได้นะคะ เป็นไปได้กับทั้งตัวคุณหรือว่าคนรอบข้าง ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ พยายามอย่าปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจแต่เพียงลำพังค่ะ เรื่องของการทำงานนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆกัน แต่ว่าถ้าเป็นการลงทุนอะไรใหม่ๆ ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าได้คุ้มเสียหรือเปล่า หรือว่าโอกาสในการทำงานที่เข้ามา คุณมีความได้เปรียบเสียเปรียบมากน้อยแค่ไหน สำหรับเดือนเมษายนนี้นะคะ เรายังคงมองว่าคุณต้องพิจารณาให้ดี เพราะว่ายังคงมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบได้อยู่ค่ะ ที่จริงแล้วนะคะ สำหรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มันมีรอคุณอยู่แล้วนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ สำหรับเดือนนี้ยังอยากให้คุณใจเย็นๆค่ะ ศึกษาเรียนรู้หาข้อมูลในสิ่งที่คุณอยากทำไปก่อนก็ได้นะคะ ถ้าคุณไม่รีบ ยังคงเป็นช่วงของการสะสางเคลียร์งานแก้ปัญหา เพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมค่ะ รอรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา อีกทั้งนะคะ ยังคงมีดาวกุมร่วมกันถึงห้าดวง บ่งบอกว่านะคะ สิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับพวกคุณตอนนี้ มันมีความต่อเนื่องมาจากเดือนมีนาคมค่ะ ปัจจุบันนะคะที่คุณกำลังฟังคลิปนี้กันอยู่ จะมีบางส่วนนะคะที่ยังคงถูกกระตุ้นให้ส่งผลต่อเนื่อง หรือว่าเพิ่มเติมมาถึงเดือนเมษายน และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือสถานะของดาวเจ้าของภพเรือน ดาวพฤหัส ก็ยังคงต้องใช้ความหมายในภพอรินะคะ เป็นตัวกำหนดทิศทางของการตีความในคลิปนี้อยู่ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของอุปสรรคที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ การถูกเบียดเบียนในเรื่องของการเงินนะคะ ทุกรูปแบบที่คุณประสบอยู่กันตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เรื่องของการทำมาหาได้นะคะ ที่ได้อาจจะไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร อดทนกันอีกหนึ่งเดือนนะคะ ปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็เบาบางลง และสิ่งที่สำคัญนะคะ สำหรับทักษาจร สำหรับดาวพฤหัส อันนี้คือดวงเมืองนะคะ ก็กำลังจะหลุดออกจากความเป็นกาลกินีค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ ตรงนี้นะคะ เราต้องขอพูดถึงให้พวกคุณฟังด้วย เพราะว่าความเป็นไปของบ้านเมือง ย่อมที่จะต้องมีผลกับทุกลัคนาราศีด้วยเช่นกัน ซึ่งก็เริ่มแล้วนะคะ ภาพของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ทยอยออกเข้ามาให้เห็นกัน ของแบบนี้นะคะ มันมีช่วงขาขึ้นขาลงค่ะ ไม่มีอะไรที่ดีถาวรหรือว่าเสียถาวร จบจากเรื่องหนึ่งไป เดี๋ยวเรื่องใหม่ก็จะมีเข้ามา แต่ว่าสำหรับนะคะ สิ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ก็คือหมดเวลาของคนหรือว่าสิ่งที่อยู่ผิดที่ผิดทาง อะไรที่ไม่คู่ควร ความไม่เหมาะสมต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะคะ จากที่สำคัญตัวผิดก็จะหมดความสำคัญไป จะมีเหตุให้อันตรธานหายไปเองค่ะ หุ้นนะคะ จากที่ตกตกก็อาจจะกลับฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งก็ได้ อันนี้นะคะ คือภาพรวมแบบกว้างๆของบ้านเมือง ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ตลอดไป และเราก็ต้องไม่ลืมนะคะ ว่าโลกแห่งความเป็นจริง ชีวิตของคนเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวเพียงดวงเดียว อุปสรรคหรือว่าบททดสอบต่างๆ จากอิทธิพลของดาวดวงอื่น ก็ย่อมที่จะต้องเข้ามามีอิทธิพลเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกัน และที่เห็นอยู่นี้ของพวกคุณก็ไม่ธรรมดานะคะ ทั้งดาวเสาร์ พระราหู แล้วก็มฤตยูที่เล็งลัคนาอยู่ ในที่นี้นะคะ ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธ ส่งเสริมการมาของดาวศุกร์นะคะ พระราหูนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีความแข็งแกร่งมากซะด้วย กลุ่มร่วมกับพระเกศ ช่วงนี้นะคะ ก็น่าที่จะต้องมีเรื่องให้ต้องจัดการ ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัวพอสมควร เป็นไปได้ทั้งเรื่องของคนแล้วก็หลักทรัพย์ค่ะ ดาวศุกร์นะคะเป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือน ภพปัตตนินะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างทุกสถานะค่ะ เน้นไปเฉพาะกับคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยเป็นหลัก เช่นว่าคู่ครอง คู่หุ้นส่วน ลูกค้า คนที่จ้างงานคุณ แล้วก็ภพวินาศนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรที่อยู่เบื้องหลัง การปกปิดซ่อนเร้น โรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรือว่าความฟุ่มเฟือยต่างๆ ดาวศุกร์ของคุณนะคะ มีทั้งด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องระวัง เพราะเวลาที่ดาวมีความแข็งแกร่ง ความหมายที่เราพูดมานี้มันก็จะมีความแข็งแกร่งตามไปด้วย เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อน ก็ถือว่าอยู่ถูกธาตุนะคะ มีการขับเคลื่อนที่ดี มาเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะ แค่ว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ติดตัวดาวศุกร์มา ก็จะอาจจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากได้บ้าง ลองนึกภาพตามเราไปแบบง่ายๆนะคะ ว่าตอนนี้คนรอบข้าง คู่ครอง คู่หุ้นส่วนของคุณนะคะ เขามีความแข็งแกร่งมากกว่าคุณกัน จะมีความเป็นผู้นำค่ะ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แต่ว่าจะนำไปถูกหรือผิดทางอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าคู่ครองหรือว่าคู่หุ้นส่วนของแต่ละคนจะมีดีมีเสียที่แตกต่างกัน ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดด้วย ว่าคู่ของคุณส่งเสริมมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้คุณต้องใช้ดุลพินิจร่วมพิจารณาไปกับเรานะคะ เพราะเราบอกได้แต่เพียงว่าเขาสามารถนำพาคุณไปได้ทั้งด้านที่ดีและเสีย ความมั่นใจนะคะ ความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมันสามารถทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะนะคะ ดาวเข้าไปอยู่ในภพปุตตะนะคะ ตำแหน่งนี้อย่างที่เราบอกไปว่ามันเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล การเอาชนะกันโดยที่ไม่สนใจเรื่องของความถูกผิด เอาเรื่องของอารมณ์นะคะมาเป็นที่ตั้ง ถึงแม้ว่าจะอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสก็ตามค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนเองเขาก็ไปอยู่ในภพเรือนของอุปสรรคปัญหา คุณควรที่จะต้องคอยเป็นที่ปรึกษาที่ดีช่วยด้วยส่วนหนึ่งนะคะ หรือถ้าคุณไม่มีคู่ครอง ไม่มีคู่หุ้นส่วน ก็มองไปที่หัวหน้าเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้ค่ะ ลักษณะก็จะมีความใกล้เคียงกัน มีความมั่นอกมั่นใจนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยมีเหตุมีผลสักเท่าไหร่ หลักเกณฑ์นี้นะคะ สามารถใช้พิจารณาได้เหมือนกัน อีกทั้งนะคะ ดาวศุกร์เพิ่งย้ายออกมาจากการกุมร่วมกันกับดาวเสาร์ ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ มันจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จะเข้ามาได้รูปแบบใดก็ได้นะคะ เข้ามาได้ทั้งฝั่งคุณหรือว่าคู่ครอง คู่หุ้นส่วนหรือว่าญาติพี่น้องนำพาเข้ามาก็ได้ เพราะว่าเป็นดาวเสาร์นี่แหละค่ะ คู่ศัตรู เราจึงต้องมองไปในทางลบไว้ก่อนนะคะ ว่าบุคคลที่สามที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย น่าจะเข้ามาสร้างความยุ่งยากบางอย่างให้กับพวกคุณพอสมควร ตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองก็ยังได้รับอิทธิพลของดาวเสาร์อยู่เลยค่ะ ดาวอังคาร ดาวประจำราศีนะคะ ยังคงกุมร่วมกันกับดาวเสาร์ คุณย่อมที่จะต้องได้รับอิทธิพลหรือว่าผลกระทบไปด้วย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เกณฑ์ตรงนี้นะคะ มันมีความเป็นไปได้ ที่จะมีการทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกัน มีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นค่ะ คนโสด คุณต้องระวังนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว คุณมีความลับกับคนอื่น หรือว่าคนอื่นมีความลับกับคุณก็ได้ มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของมือที่สาม การคบซ้อน การที่จะยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนค่ะ ฉะนั้นนะคะ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป หรือว่าตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และถ้าคุณหรือว่าคู่ครอง ถูกชักชวนไปทำอะไรร่วมกับใครนะคะ ยังคงต้องมองในทางลบไว้ก่อนค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะยังคงมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นนะคะ ไม่ได้โกหก แต่ก็อาจจะพูดไม่หมด บางคนคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันกับคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานในกงสี มรดก พินัยกรรม มีนะคะ มีสิ่งที่คุณจะต้องจัดการร่วมกันกับบางอย่างกับคนในครอบครัว ตรงนี้เป็นไปได้หมดค่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของคนหรือว่าเกี่ยวกับทรัพย์สิน บ้าน รถ ที่ดิน และพอนะคะ เอาความหมายของดาวทั้งห้าดวงมาตีความร่วมกัน ตัวตนของคุณในเดือนนี้นะคะ ยังคงหนักไปในเรื่องของการสะสางแก้ปัญหา สิ่งที่มันค้างๆค่ะ หรือว่าอาจจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่างด้วยก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังรอคุณอยู่ และที่บอกไปนะคะว่าจะมีเรื่องให้ต้องจัดการที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ มรดก ผลประโยชน์ในครอบครัว เดือนเมษายนนี้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ดาวที่เกี่ยวกับลาภผลของคุณอ่อนกำลังนะคะ อาจจะต้องระวังค่ะ ความขัดแย้งที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของการขายทรัพย์สินที่ดินมรดกมันก็จะยากตามไปด้วย แต่ว่าถ้ามองในด้านที่ดีนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ต้องการที่จะขาย ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์ เป็นผู้ที่มีทรัพย์นะคะ แค่ว่าจะสามารถแปรรูปให้มันทำให้งอกเงยจากเดิมรูปแบบไหนเท่านั้นเอง หรือไม่นะคะ ก็เป็นเรื่องของการซ่อมแซม ปรับปรุง ต่อเติมนะคะ ทำให้ดีกว่าเดิม ตรงนี้คุณอาจจะต้องเสียเงินไปก็จริงค่ะ แต่ว่าเป็นการทำให้ทรัพย์มีมูลค่ามากขึ้น แต่ว่าถ้าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาให้ดีนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่บุคคลที่สามที่ไม่ส่งเสริมอย่างที่เราบอกไป ถ้าจะหาช่างนะคะมาทำงานก็ระวังที่จะได้ช่างทำงานไม่ถูกใจ หรือว่าทำให้งบบานปลายได้ ตรงนี้มันสามารถตีความได้หลายความหมายนะคะ เป็นเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายของคนในบ้านก็ยังได้ บางคนนะคะคุณอาจจะต้องย้ายที่อยู่ตามที่ทำงาน ต้องห่างบ้านห่างครอบครัวไปทำงานที่ไกลๆช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ได้เช่นกัน หรือไม่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของความห่างเหิน ไม่ค่อยได้ติดต่อญาติพี่น้องหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนบางคน ถ้าคุณนะคะมีเรื่องของการพึ่งพาอะไรกันกับใคร ช่วงนี้ภาระหนักก็อาจจะตกมาอยู่ที่คุณก็ได้ค่ะ เช่นว่าสลับกันดูแลนะคะ คนเจ็บป่วยไม่สบายผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้าน จะด้วยเหตุจำเป็นใดก็แล้วแต่ค่ะ ภาระหนักมันอาจจะตกมาอยู่ที่คุณได้ในช่วงเวลานี้ หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ ถ้าคุณมีคู่ค้าคู่สัญญา ถ้าหมดสัญญาในช่วงเวลานี้คุณอาจจะไม่ต่อสัญญาก็ได้ค่ะ ไปเซ็นกับเจ้าใหม่นะคะ ได้คู่ค้าใหม่ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้คู่ค้าคู่สัญญาใหม่ด้วยเหมือนกัน บางคนนะคะ เรื่องของการทำข้อตกลง มีการดีลงานอะไรอยู่แบบลับๆที่ไม่เปิดเผยอยู่ก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ สายงานออนไลน์ แต่การทำเอกสารข้อตกลงนะคะ ช่วงเวลานี้คุณก็ยังไม่ควรประมาท ตรวจเช็คเงื่อนไขข้อผูกมัดที่สำคัญให้ดีค่ะ ยังอยู่ในช่วงที่คุณไม่ควรที่จะไว้ใจใคร คุณยังคงมีการขับเคลื่อนตัวเองดีต่อเนื่องค่ะ แค่ว่าจะมีแรงต้านนะคะ จากปัจจัยภายนอกเข้ามาส่งผลอยู่ได้บ้าง เรื่องของอุปสรรคมันมีเข้ามาอยู่แล้วค่ะ โดยอิทธิพลของดาวเสาร์ โดยเฉพาะนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของคน ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคนทำตัวเป็นศัตรู ปากกับใจอาจจะไม่ตรงกันค่ะ จะมีปะปนเข้ามานะคะกับคนที่แวดล้อมคุณอยู่ตอนนี้ อย่างที่เราบอกไปตอนต้นนะคะ ว่าสภาพแวดล้อมบางส่วนอาจจะไม่ส่งเสริมมากนัก การใส่หน้ากากเข้าหากัน ตรงนี้คุณอาจจะรู้อยู่แล้วค่ะ แค่ว่ามันยังส่งผลต่อเนื่องมาถึงเดือนเมษายน ระวังเรื่องของการถูกชักชวนโน้มน้าวนะคะ เหมือนว่าจะเจตนาดี แต่ก็อาจจะแอบแฝงวัตถุประสงค์อื่นไปด้วย ทำให้เกิดการเข้าใจผิดหรือแตกแยกได้ ระลึกไว้เสมอนะคะ ในสิ่งที่เราเตือนไปเกี่ยวกับบุคคลที่สาม อีกทั้งนะคะ ยังคงอยู่ในช่วงที่มีโอกาสที่คุณจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่าง หรือว่ากำลังชั่งใจอยู่ก็ได้ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกสิ่งหนึ่งกัน เป็นเรื่องของการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมหรือว่าชิ้นงานใหม่ๆที่คุณได้รับมอบหมายก็ได้ค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนะคะ เอาประสบการณ์เก่าๆมาต่อยอดหรือว่าทำควบคู่กับสิ่งที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันก็ได้ บางคนนะคะ คุณเอาความรู้ความสามารถเก่าๆ หรือว่าอาชีพในอดีตที่เคยทำค่ะ อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไป คุณสามารถเอากลับมาปัดฝุ่นมาต่อยอดทำให้เกิดลาภผลใหม่ก็ได้นะคะ จากสิ่งที่เคยสูญเสียไปแล้วได้ด้วยเช่นกัน มันสามารถตีความได้หลายรูปแบบค่ะ แต่ว่าลักษณะก็จะใกล้เคียงกับที่เราพูดมา มีการบุกเบิกหรือว่าริเริ่มบางสิ่งบางอย่าง การได้ไปเจอคนหรือว่าสังคมใหม่ๆ ลักษณะมันจะมีการขับเคลื่อนก็จริงนะคะ แต่ว่าก็จะทำได้แบบช้าๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงของการลองผิดลองถูกก็ได้ เป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่อยู่ในช่วงของการศึกษาเรียนรู้กัน อีกทั้งนะคะ คุณอาจจะมีความวิตกกังวลบางอย่าง โดยเฉพาะกับคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ จะสถานะไหนก็ได้นะคะ จะเข้ามามีบทบาทบางอย่างกับคุณ จะเป็นลูก เป็นหลาน สัตว์เลี้ยง หรือว่าลูกน้องก็ได้ค่ะ คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบริวาร คนที่อยู่ในความดูแลของคุณมากเป็นพิเศษ เป็นเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ ว่าที่คุณแม่นะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์ ช่วงนี้จะไปไหนมาไหน จะลุกจะนั่งยังคงต้องระวังดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชค เดือนนี้ยังไม่ชัดเจนมากนักนะคะ ถ้าจะเล่นเอาแค่พอได้ลุ้นค่ะ และสำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ที่จะย้ายเข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ในภพอริ กลุ่มร่วมกับดาวพฤหัส ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ ในเรื่องของธาตุนะคะ พลังงานในการขับเคลื่อน ดาวอาทิตย์คือไฟค่ะ มาอยู่ในภพธาตุไฟนะคะ ก็ร้อนแน่นอน ก็เหมาะแล้วนะคะ กับเทศกาลสงกรานต์ ถ้าเป็นคนก็ถือว่าใจร้อนเช่นกัน ดาวอาทิตย์นะคะ จะส่งผลตั้งแต่ สิบสาม เมษายน มีผลไปถึงกลางเดือนหน้า เป็นดาวตัวแทนมาจากภพกัมมะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงาน ตำแหน่งบทบาทหน้าที่ภาระรับผิดชอบ ซึ่งความหมายแรกนะคะ ที่ดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในภพอริ แน่นอนค่ะว่าคุณจะต้องมีความท้าทายในเรื่องของการทำงานที่รอคุณอยู่ บางคนคุณอาจจะค้นพบความถนัดหรือความสามารถใหม่ๆบางอย่าง และความหมายที่สองที่ดาวกุมร่วมกับดาวพฤหัส เกณฑ์ของการที่คุณจะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้หรือว่าต้องปรับตัวบางอย่างนะคะ เรื่องของรายได้รับผลอาจจะยังไม่ต้องพูดกันเยอะค่ะ เน้นพิสูจน์ผลงานความสามารถกันก่อนนะคะ และความหมายที่สามที่ดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในบ้านของดาวอังคารคู่ศัตรู การมีอริศัตรูคู่แข่งในที่ทำงานค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นเกณฑ์ที่คุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณยังไม่ถนัด นี่คือความหมายเด่นๆนะคะ จะเป็นจุดที่เราจะใช้พิจารณาดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ จากภพปุตตะนะคะมาอริ ยังคงมีความกดดันในเรื่องของการทำงานอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นความกดดันที่ส่งเสริมนะคะ ในที่นี้เรามองว่าดาวพฤหัสเขาน่าจะทิ้งทวน ให้คุณได้เห็นเป้าหมายอะไรใหม่ๆบางอย่าง มันเป็นไปได้นะคะ ทั้งที่คุณไปต่อไม่ได้ในอาชีพการงานที่คุณทำอยู่เดิม หรือว่าเป็นเป้าหมายใหม่ๆ ที่คุณคิดที่จะต่อยอดหรือว่าทำควบคู่ไปกับงานที่คุณกำลังทำกันอยู่ ความท้าทายใหม่ๆในเรื่องของการทำงานนะคะ มันจะมีเข้ามาในช่วงหลังสงกรานต์ ซึ่งนะคะช่วงแรกๆนะคะที่ดาวย้าย หลายๆอย่างนะคะมันจะยังทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนเองนะคะ ดาวอังคาร ยังคงได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์อยู่เลย ไม่ว่าอะไรที่คุณขุ่นข้องหมองใจขุ่นมัวอยู่ตอนนี้คุณต้องใจเย็นๆนะคะ มันจะอยู่ในสภาวะนี้ไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ แน่นอนนะคะว่าดาวเจ้าเรือนการงานเป็นมหาอุด มีโอกาสที่คุณจะได้ทำงานใหญ่งานยากกันค่ะ งานที่เกินมาตรฐานปกติที่พวกคุณเคยทำกัน เป็นช่วงของการพิสูจน์ผลงานศักยภาพนะคะ บางคนค้นพบความถนัดหรือความสามารถใหม่ๆอะไรได้ในช่วงเวลานี้ เพราะว่าการได้ทำในสิ่งที่ยากหรือว่าแตกต่างไปจากเดิมนี่แหละค่ะ ช่วงรอยต่อระหว่างเดือนนะคะ บางคนคุณอาจจะได้ทำงานหรือเป็นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆบางอย่าง คนที่เปลี่ยนแปลงงานย้ายงานตรงนี้จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจน มีเรื่องของการปรับตัวเรียนรู้ผู้คนเรียนรู้งาน หน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆ หรือว่าเป็นรูปแบบของการเรียนรู้ทักษะบางอย่างเพิ่มเติม คุณเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าต้องเรียนรู้อันเนื่องมาจากงานที่ได้รับมอบหมายเป็นไปได้หมด การเอาประสบการณ์เก่าๆมาต่อยอดหรือว่าทำควบคู่ไปกับงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันก็ได้ หรืออย่างน้อยนะคะ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานกัน บริษัทของคุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบรูปแบบการทำงานค่ะ เปลี่ยนนโยบายนะคะ มีผลกระทบบางอย่างมาถึงตัวคุณให้ต้องทำงานได้ยากขึ้นด้วย อีกทั้งนะคะ บางคนคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นที่รู้จักในสายงานที่คุณทำอยู่ แค่ว่านะคะ คุณจะต้องอาศัยความพยายามในการผลักดันตัวเองเป็นหลักค่ะ เป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาโอกาสนะคะ กล้าลองผิดลองถูกทำในสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม โดยรวมแล้วนะคะ ย่อมที่จะต้องมีผลกระทบไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ดาวอาทิตย์นะคะ เพิ่งย้ายเข้ามาเป็นดวงแรกเองค่ะ ยังคงมีปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่จะตามเข้ามาร่วมด้วยในอนาคตอันใกล้ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ คุณควรรีบที่จะสะสางเคลียร์สิ่งที่ค้างค้างให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่ามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังรอคุณอยู่ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ รูปแบบของการทำงานแบบเดิมๆ ช่วงนี้อาจจะไปต่อได้ยากค่ะ เป็นผลทำให้คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปเองโดยปริยาย อีกทั้งนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางกัน อันเนื่องมาจากเรื่องของการทำงาน ต้องเดินทางไปติดต่อพบปะผู้คนนะคะ จะมีประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องของคนค่ะ แล้วก็สังคมที่เพิ่มเติมเข้ามา สายงานอาชีพที่เด่นๆในช่วงเวลานี้นะคะ งานที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาทุกรูปแบบค่ะ การวางระบบ งานวางแผน การเป็นที่ปรึกษา อาชีพนะคะที่คนหรือว่าคนส่วนใหญ่ต้องเข้ามาพึ่งพามันสมองแล้วก็ฝีมือของคุณ นั่นแหละค่ะ มีหลายสายงานอาชีพมากนะคะ จะมีลาภผลในจังหวะนี้ จะมีคนเข้ามาติดต่อพูดคุยเรื่องงานไม่ขาด แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการโน้มน้าวชักชวนในเรื่องของการลงทุน เก็บไว้พิจารณาได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ หาข้อมูลให้พร้อม คิดถึงข้อดีข้อเสียให้รอบด้าน โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของเงื่อนไขข้อผูกมัดที่สำคัญ แน่นอนค่ะว่ามีเกณฑ์ของการที่คุณจะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ โดยที่จะมีปัจจัยภายนอกหรือว่าคนรอบข้างเข้ามากระตุ้นนะคะ แต่อย่าลืมในสิ่งที่เราเตือนไปค่ะ ว่าคนรอบข้าง คนที่อยู่รอบตัวคุณตอนนี้ เขาสามารถที่จะนำพาคุณไปได้ทั้งในด้านที่ดีและเสีย คนที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ เดือนพฤษภาคมค่ะ เรามองว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ ถ้าคุณรองานอยู่ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปต้อนรับสงกรานต์สำหรับลัคนาราศีพิจิก ช่วงรอยต่อระหว่างเดือนนี้นะคะ ของคุณมีความเข้มข้นหลากหลายอารมณ์มากเลยค่ะ มีทั้งหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่รอการสะสางคลี่คลาย มีทั้งบทบาทหรือว่าความท้าทายใหม่ๆที่กำลังรอคุณอยู่ แต่ละคนนะคะ ช่วงเวลาที่จะมีสิ่งต่างๆที่เราตีความไปนี้ มันจะเกิดขึ้นช้าเร็วไม่เท่ากันค่ะ บางคนนะคะ คุณยังอยู่ในช่วงของการรับมือการติดต่อพบปะผู้คนหาข้อสรุปกับคนรอบข้างอยู่เลย บางคนนะคะ คุณก็ไปอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ การปรับตัวกับสิ่งใหม่ๆแล้ว มันมีอีกหลายสิ่งอย่างมากนะคะ ที่กำลังรอคุณอยู่ในอนาคตอันใกล้ นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเองค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้รีบสะสางสิ่งที่ค้างๆให้ได้มากที่สุด มันจะเป็นผลดีกับคุณในอนาคต และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นคลิปของการย้ายของดาวพฤหัสแล้ว ฝากติดตามกันด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ